รีวิว roommate หน่อย roommate คนแรกนะคะ ก็คือน้องคุณหนูเกลของเรา
คุณเกลคุณเกล
แล้วก็ roommate ท่านที่สองก็คือ น้องอาลี
สวัสดีครับ bro
เข้าห้องดำครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับเอาจริงทุกคนเราไม่ได้โดนเอาหายใจ
มันมีห้องดำจริงๆเหรอ
ก็พี่เชอห้องน้ำ
พี่เชอ
คือห้องน้ำไม่ใช่คนเอ้ยไม่ใช่สถานที่แต่เป็นคนค่ะ
ใช่
เอาจริงปะ
แล้วก็น้องเมย์
เอาจริง
อ่ะมาเพื่อน แล้วมันตลกกว่าที่คิดมาก
double ห้องดำอยู่ together
เอาจริงฉันตลกเหรอทำไมมีแต่คนบอกฉันตลก
แกตลกเว้ย
จริงเหรอ ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าฉันตลก
คือทุกคนตลกอะเอาจริงๆฉันรู้สึกว่าฉันตลกแล้วเสร็จแล้วในจังหวะตอนเนี้ย
คนสี่ใครคืออะไรอะอาลีอาลีโหลดจังครับ ไหนเก๊กหล่อเลย
หนูคือหนูรู้สึกว่าหนูแบบเสียงแมนมาก
พี่ก็แมน
แนะนำตัวกันหน่อยสวัสดีค่ะน้ำมันBNK48ค่ะ
ไม่อะ สวัสดีค่ะอาลีBNK48ค่ะ
สวัสดีค่ะเกียวยาBNK48ค่ะ
สวัสดีค่ะเมจิBNK48ค่ะ
อุ้ย
จบคือต้องเดินออกเลยนะเป็นคิว
มินนะอะไร